อัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ และวันนี้ก็มีอีเวนต์มานะคะ เป็นวันศุกร์ อีเวนต์ในที่สุดก็กลับมาวันศุกร์เหมือนเดิมแล้วนะคะ และก็เป็นอีเวนต์ยาว 10 วันนะคะ แล้วก็เป็นอีเวนต์เก่าด้วยที่เราเคยเล่นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอีเวนต์เป็นยังไงนะคะ ฮ่าตื่นเต้นจัง ฉันทิกซี่ผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังเพิ่งได้รับงานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดมา คือโชว์ในการประชุมเหล่าราชวงศ์ทั่วเอเควสเทรียอย่างไม่เป็นทางการไงล่ะ ฉันจะได้แสดงต่อหน้าเหล่าผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังตัวจริง ทั้งเจ้าหญิงเจ้าชาย ราชินี ราชา ผู้ปกครองจากทั่วโลกจะมารวมกันที่ศาลากลางโพนี่วิลเพื่อดูฉันแสดงมายากล และเข้าร่วมเวิร์กช็อปกับงานสัมมนาเรื่องการเป็นผู้ปกครองที่ดีหรืออะไรสักอย่าง แต่พูดกันตามตรงเถอะที่สำคัญคือส่วนของฉันต่างหาก โอ้ยฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันซ้อมการแสดงส่วนละครเพลงอีกรอบดีกว่า จะได้ไม่ไปร้องผิดคีย์ต่อหน้าเหล่าโพนี่ตัวสำคัญ นี่ไงทุกคนเป็นอีเวนต์10 วันนะคะ นั่นไง เป็นอีเวนท์ที่เราเคยเล่นแล้วนะคะ ส่งทิกซี่ไปซ้อมการแสดงส่วนละครเพลงนะคะเราส่งทิกซี่ไปทำ quest กัน ไปโพนี่วิวก่อน
I am the great and powerful Trixie.
ส่งทิกซี่ไปนะคะ 3 นาที เกือบมาอัดคลิปไม่ทันนะทุกคน เดี๋ยวเร่งเวลาให้ทิกซี่หน่อยนะคะ เสร็จละ เพราะเหตุนั้นเราจึงควรกินพิซซ่า ฮิฮิ แม่นเป๊ะ ทิกซี่ เธอนี่มันช่างเยี่ยมยอดอะไรอย่างนี้ เธอจัดการการแสดงนี้ได้อยู่หมัด อ้าว ไง ทไวไลท์ แล้วก็ แรริตี้กับฟาเตอร์ชายด้วย พวกเธอกำลังไปศาลากลางเหมือนกันเหรอ อุ๊ย อย่าลืมจองที่นั่งล่วงหน้าสำหรับการแสดงของฉันนะ การแสดงนี้มีโซนเปียกน้ำด้วยนะ ขอเตือนไว้ก่อน อันที่จริงทิกซี่ เรามาคุยกับเธอเรื่องนั้นนั่นแหละ เธอยังได้แสดงที่การประชุมเหล่าราชวงศ์อย่างไม่เป็นทางการคืนนี้อยู่นะ แต่ทางผู้จัดงานคิดว่าเธออาจต้องการให้เราช่วยเป็นฝ่ายดูแลความปลอดภัยน่ะที่รัก คือจริงๆพวกเขาขอร้องแรริตี้กับทไวไลท์ แต่ฉันว่าเธออาจต้องการกำลังใจ ฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องความปลอดภัยน่ะ เฮ้อ คือไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกปลื้มที่พวกเขาตระหนักถึงความยอดเยี่ยมของฉันอย่างชัดเจนแบบนี้นะ แต่ฉันไม่เคยต้องมีฝ่ายดูแลความปลอดภัยในการแสดงอื่นๆมาก่อนเลย ทำไมคราวนี้ถึงมีล่ะ อีเวนต์นี้เคยมาก็จริงแต่เรายังไม่เคยได้รางวัล top 100นะคะ เราขาดอีกหลายตัวเลยที่จะมาเป็นผู้ช่วย แต่เราจะมาลองดูดีกว่า เผื่อได้นะคะ เพราะเรามี Nightmare Moon มาแล้วนะคะ อาจจะต้องเติมซื้อผู้ช่วย community สักตัว แต่รางวัล top 100ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ตัวที่สำคัญและน่าสนใจจริงๆนะคือ พวกตัวโกลาหลนะทุกคน ซึ่งเรามี หมดแล้วหรือเกือบหมดก็ไม่รู้ แต่ว่าก็ซื้อมานะคะ เดี๋ยวไปให้ดูเนาะ โอเค เดี๋ยวขอกดไต่ rank community แป๊บหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วที่เล่น rank community นะคะ เราก็ติดแค่ top 500นะ ได้แค่ของตกแต่งไปนะคะ โอ้ย เราขาดผู้ช่วยอีกตั้ง4ตัวนะคะ ว่าแล้วว่าทำไมเอา Diamond Tiara อนาคตมาขายเมื่อวาน น้องเป็นผู้ช่วยใน community นี่เอง ไม่รู้จะยังขายอยู่ไหม ยังไม่ได้ดูเลยนะคะวันนี้ อาจจะเลิกขายแล้วก็ได้ คงไม่ได้ซื้อแน่เลย Diamond Tiara อันนี้ก็บ่นไปเรื่อยนะคะ โอ้ เพชรเราจะถึง200เม็ดแล้วเหรอเนี่ย ไม่รู้ว่าเล่น rank community รอบนี้จะมีคู่แข่งเยอะไหม แต่คิดว่า ไม่เกิน1ทุ่มอะเราตกแล้วแหละอันดับอะน่าจะไม่ติดแน่เลย top 100ถ้าไม่เติมซื้อผู้ช่วย แต่ใครจะไปเติมไหว เฮ้ย ขายตั้งหลายตัวนะคะ แต่อีเวนต์นี้น่ะ ตัวละครสวยจริง เราซึ่งชอบโคซี่โกอยู่แล้ว เรามาเห็นร่างโกลาหลนะ โคตรชอบ โคซี่โกสวยมาก และเป็นรางวัลด้วยนะ ทุกคนต้องเล่น และรับโคซี่โกไปให้ได้นะทุกคน เสร็จแล้วแต่แล้ว community นะคะ เนี่ยขาดอีก4ตัว เฮ้ย เพชรก็มีแค่208เม็ดเอง ทริกซี่ ส่งทริกซี่ไปทำรายละเอียดทไวไลท์
I am the great and powerful Trixie.
เรียบร้อย ได้เพชรมาด้วยอีกเม็ดหนึ่ง อันดับแรกเลย ฉันขอเกริ่นก่อนว่า ผู้เข้าร่วมการประชุมเหล่าราชวงศ์ทุกคนต่างสนับสนุนให้เธอแสดงมายากลต่อหน้าพวกเขาสุดๆเลย แหมก็แน่นอนอยู่แล้ว ฉันคือทริกซี่ผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ทำไมพวกเขาจะไม่อยากตื่นตะลึงไปกับความสามารถอันน่าประทับใจของ อ้อ ฉันสัมผัสได้ว่าจะมีคำว่าแต่ตามมาสินะ ใช่แล้วล่ะที่รัก คืออย่างนี้นะ ดูเหมือนจะมีคนพูดกันว่าการแสดงมายากลครั้งหลังๆของเธอมัน ไม่ค่อยเป็นไปตามแผน 100% น่ะ โธ่ ไม่เอาน่า คือ ก็จริงที่ฉันอาจร่ายคาถาพลาดไปครั้งสองครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เหล่าโพนี่จะกลัวการแสดง คุณลูน่ามูนมีความเห็นอะไรไหมครับ เรื่องการแสดงต่อหน้าผู้ทรงเกียรติสูงสุดในเอเควสเทรีย ในเวลาไม่นานหลังจากที่คุณสร้างกระแสเวลาหมุนวนขึ้นที่สถาบันวันเดอร์โบลต์โดยไม่ได้ตั้งใจ คุณลูน่ามูนคำถามต่อเนื่องครับ มิตรภาพระหว่างคุณกับคุณแรริตี้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่คุณบังเอิญอาบพลังงานไนท์แมร์ใส่เธอในคืนก่อนวันไฟแห่งมิตรภาพครั้งล่าสุด คุณลูน่ามูนคำถามต่อเนื่องจากคำถามต่อเนื่องเมื่อสักครู่ครับ แล้วเรื่องการเจตนาใช้เวทมนต์ในทางชั่วร้ายหลายต่อหลายครั้งในอดีตล่ะครับ เพราะบางครั้งพวกเราหลายคนก็อาจจะลืมเรื่องนี้ไป ไว้โพนี่รัสซี่ โพนี่ทุกตัว ช่วยพาฉันไปให้ถึงศาลาว่าการหน่อย แล้วคอยดูให้พวกเขาถ่ายรูปมุมที่ฉันดูดีที่สุดเท่านั้นด้วยนะ ทริกซี่ก็ต้องฝ่าพวกโพนี่นักข่าวนะถ่ายรูปนะคะ ไปสู้บอสเลยไหมล่ะ รางวัลขั้นแรกอะไรอะ สถานที่วางแผนการ วางแผนร้ายของโกกานะคะ อันนี้เราก็มีแล้ว มาดูรางวัลกันก่อนดีกว่า ขั้นที่2รูปปั้นเจ้าหญิงโกลาหล เราก็จะได้อีกเป็นครั้งที่2 เห็นไหมผู้ช่วยครั้งที่2 ตอนนี้ผู้ช่วยขั้นที่2เราก็มีครบนะคะ มาดูขั้นที่3 ขั้นที่3รูปปั้นวายร้ายสาปเป็นหินนะคะ เรามีผู้ช่วย2ตัว ขั้นที่4เป็นร้านค้าแน่นอน เพราะว่าเป็นเพชร20เม็ด เรามีผู้ช่วยครบทุกคนนะคะ อันนี้ ส่วนขั้นที่5นะคะ จะใช้ผู้ช่วยแค่2ตัวมั้ง ถ้าเกิดว่าซื้อโกกาอาจจะ เอ๊ะ เราจำไม่ได้ แต่ว่าเราอาจจะเติมซื้อโกกานะคะ ไม่ก็ พิงกี้พายร่างนี้ เป็นตัวละครนะคะ ได้30เพชร แล้วก็ ขั้นที่6นะคะ มีผู้ช่วยอีก2 แล้วก็ได้เพชร20เม็ด นี่น่าจะเป็นร้านค้า แล้วก็ขั้นที่7ขั้นสุดท้ายนะคะ รางวัลเป็นโคซี่โก ผู้ช่วยก็มีครบทุกตัวเลยนะคะ ได้เพชรอีก30เม็ด โอเค เดี๋ยวขั้นที่1ค่อยว่ากันยังไงเราก็ผ่านแล้วล่ะ นี้เราจะให้ดูตัวละครที่เรากักขังเอาไว้นะคะ เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาส่องดูนี่ไง เราเติมซื้อไปเกือบหมดแล้วนะคะ เริ่มจากบ้านหลังแรกเลยนะ ถ้ำโกกา เรามีอามอเล่โกลาหลนะคะ นี่ ความสวยงามนี้นะคะ อาโมเล่ นี่อยู่นี่ แล้วก็ตัวที่2เป็นเลนชายโกลาหลนะคะ อยู่ถ้ำโกกา อันนี้จะเป็นเซตนี้นะคะ เซตนี้จะมี4ตัว มีอะไรเนี่ย อาโมเล่ แล้วก็เลนชาย แล้วก็ฮิปโปกิฟอีก2ตัวนี้ ชื่อสกายสตาร์ปะ กับราชินีโนโว นี่ตัวที่3เป็นคิซาริโกลาหลนะคะ สวยมาก คือสวยทุกตัว เราเจออีเวนต์นี้ครั้งแรกคือแบบไม่ไหวไม่ซื้อไม่ได้ อันนี้โคซี่โกโกลาหลนะคะ เป็นรางวัล สวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้มีสีชมพูฟ้าแบบนี้แบบว่าสวยมากจริงๆนะคะโคซี่โก แล้วก็ตัวต่อไปเป็น อันนี้มันเป็นอีเวนต์หุ่นยนต์นี่นะ ไม่นับเนาะ หมดแล้วอีเวนต์โกลาหลที่ทำโกกานะคะ เรามี4ตัว แล้วต่อไปเป็นอันนี้นะคะ สารกลางโกลาหลนี่ เรามีทวายไลท์โกลาหลนะคะ นี่ อันนี้ เพื่อนๆมาส่องดูได้เลยนะ ที่เราขังไว้อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเซเลสเทียโกลาหลนะคะ สวยมาก นี่ แล้วรางวัลคอลเลคชันเหมือนจะเป็นสไปซ์นะคะ แล้วก็เฟอร์รี่ฮาร์ทอนาคตนะคะ ไม่ใช่โกลาหลนะทุกคน แต่เป็นเฟอร์รี่ฮาร์ทอนาคต นี่น้องอยู่นี่นะคะ ปีกไล่สีสวยมาก แล้วก็คายต่อไปเป็น ลูน่าโกลาหล นี่ ดูผมและปีกของเธอ เป็นไง สวยมาก สวยจริงๆ คือสวยทุกตัว บอกเลย แล้วก็เอาผิด เนี่ย คาเดนโกลาหล นี่นะคะ คาเดน ก็จะใส่เกราะด้วย ใครอีก สไปซ์ ให้ดูสไปซ์นะคะ สไปซ์ ก็เป็นมังกรตัวใหญ่นะคะ สไปซ์เสร็จเป็นยังไง สกายสตาร์นะคะ สกายสตาร์ นี่ น่ารัก เป็นฮิปโปกิฟนะคะ เป็นเจ้าหญิง แล้วก็ราชินีโนโวโกลาหลนะคะ นี่ สวยมาก สวยจริง ต่อไปมาดูอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ จะเป็นนี่ พาราโบลาโกลาหล อันนี้ก็คือสวย สวยจริง เราชอบตัวนี้มาก เราชอบการทำผมและมัดหางแบบเนี้ย มัดแผงคอกับหางแบบนี้ของนางนะ สวยจริง โอเค เราซื้อไปแค่นี้ เรามาดูในร้านค้าดีกว่าว่ามีอะไรมาเพิ่มนะคะ มี Shining Armor โกลาหล อันนี้ก็ดูเตี้ยเนาะ แล้วก็มีโกกานะคะ โกกาธรรมดา 1,000 คิบิดเป็นผู้ช่วยใช่ไหม โพนี่ชาวเมืองชมพูอ่อนอันนี้เราเคยพลาด เคยมาให้เล่นมินิเกมท้องฟ้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเราพลาดนะคะ แล้วก็มีทหารหลวงมาลดราคา Discord ร่างโกกานะคะ อันนี้ต้องอัปเกรด ทำไงดีอะ อยากได้ ก็คือเราต้องซื้อโกกาก่อน แล้วเราก็ถึงจะมาอัปเกรด Discord อีกที ไหนดูซิจะมีเซตให้เราได้ซื้อไหมนะคะ มีสคูทารู นี่ไงทุกคน 699 บาท ซื้อดีไหมนะ ลด 80% นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกน่าสนใจ Diamond Tiara นี่ไง แต่น่าสนใจตรง Discord เนาะทุกคน เดี๋ยวรับเหรียญม่วงแป๊บ เต็มเร็วมาก เพราะว่าขั้นแรกอยู่ เราควรจะสู้บอสแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคิด ซื้อดีไหมนะ Discord ร่างโกกา แต่เราเคยสัญญากับตัวเองว่าจะมาซื้อรอบหน้าอยู่นะ ซื้อดีไหมล่ะ ซื้อดีกว่าเนาะทุกคน ตีบอสยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าพลังหมด พลังลดและ เสร็จแล้ว ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย รับไป เฮ้อ ในที่สุดเราก็เข้ามาข้างในได้ และก็ไม่มีอะไรสลายด้วย ยกเว้นความภาคภูมิใจในตัวเองของฉัน ยอมรับตรงๆก็ได้ว่าขนาดคนที่มั่นใจในตัวเองสูงลิบอย่างฉัน การได้รู้ว่าสาธารณชนสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวฉันไปแล้ว ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อยที่สไตล์เวทมนต์เฉพาะตัวของฉันจะโกลาหลไปบ้าง ฉันรู้ ทริกซี่ ฉันเข้าใจ แต่การทำให้โพนี่ทุกตัวรู้สึกปลอดภัยระหว่างที่เธอแสดงก็สำคัญไม่แพ้กัน ก็แค่นั้นเอง เพราะอย่างนั้นฉันถึงติดตั้งคริสตัลต้านทานเวทมนต์โกลาหลไว้ที่วงกบประตูของศาลากลางนี่ แบบนี้โพนี่ทุกตัวในอาคารก็จะมั่นใจได้ยิ่งกว่าเดิม ว่าไม่มีอะไรที่จะ เฮ้อ ไม่มีอะไรที่จะอะไรล่ะ <gasps> หมายถึงอะไรเหรอ ฉันรู้ว่าเธอรู้จักคำศัพท์เยอะนะทวายไลท์ แต่ถ้าอยากให้โพนี่ตัวอื่นเข้าใจ เธอควรจะเผาเรื่องการเลือกคำพ้องความหมายแปลกๆมาใช้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยให้ตาย ทริกซี่ เธอเป็นอะไรไหม มีบางอย่างกำลังทำให้โพนี่ทุกตัวในศาลากลางให้กลายเป็นร่างโกลาหล ทุกคนกำลังคลั่ง ฉันรู้มันเพิ่งเกิดขึ้นกับทวายไลท์แล้วก็แรริตี้ด้วย และครั้งนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แน่นอน แน่นอนว่าไม่ใช่ฝีมือเธอ ไม่ว่ายังไงไม่สำคัญหรอกว่านี่เป็นความผิดใคร ช่วยฉันกับ Shining Armor พยายามทำให้พวกเขาสงบลงก่อนเถอะ นี่ มีน้องเฟอร์รี่ฮาร์ดมาช่วยด้วยนะคะ ขั้นที่2 พลังรวมมี 72 ละ เราคิดว่าไม่นานหรอกแล้วเราก็ผ่านนะคะ รูปปั้นเจ้าหญิงโกลาหล โอเค ยังไงต่อ อันนี้นะคะ เป็นของที่ได้จากอีเวนต์นะทุกคนนี่ มีรูปปั้นแล้วก็มีอะไรตรงนี้ แต่ว่าร้านค้าเหรอ ร้านค้าเราจำไม่ได้เลยว่าเป็นร้านอะไรบ้างนะ ยอมรับตรงๆว่าจำไม่ได้จริงๆ ถ้าใครรู้ว่าร้านค้าเป็นอะไรบอกเราหน่อยนะ เราจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราจะมาซื้อโกกากันดีกว่า ไหนๆก็เคยสัญญากับตัวเองแล้วนะคะ 700 เนาะ โอเค ลุย ถึงแม้ว่าเราจะเล่นอีเวนต์นี้ผ่านไปแล้วนะคะ แต่เราก็อยากซื้อตัวละครเก็บไว้ เพราะมันเป็นหนึ่งในอีเวนต์ที่เราชอบมาก แล้วก็อยากสะสมตัวละครในอีเวนต์นี้นะคะ เพราะว่ามันเลิศมากจริงๆ โอเค ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการอัปเกรดของตัวละครกันว่าเป็นยังไง เรามา ต้อนรับโกกากันเนาะ คงจะอยู่ถ้ำโกกาแหละใช่ไหม นี่นั่งบอลลูนมาแล้วทุกคน ในที่สุดเราก็มีโกกานะคะ นี่ มีโกการ่างหุ่นยนต์ด้วย เอาจิ้มผิด นี่ต้อนรับลงไปซะ โอเค ได้โกกามาละ เต้น เต้นไป นี่ เอา จิ้มไม่โดนเลย ในตัวใหญ่ไปนะ โรโบลอดทีเล็ก นี่ไงมันจะกดเปลี่ยนร่างได้นะคะ ในขออ่านคำอธิบายก่อน แพ้เผด็จการจอมชั่วร้ายจากอดีตอันแสนไกล หรือนั่นแค่ Discord ปลอมตัวมากันแน่นะ เปลี่ยนร่าง ชึบ นี้เป็น Discord ทุกคน Discord ร่างโกกานะคะ เป็นอย่างนี้ อ่านได้ไหมทีนี้ เอาล่ะ ตอนนี้เรายิ่งไม่แน่ใจเข้าไปใหญ่ว่านี่ใช่ Discord ที่ปลอมตัวมาหรือเปล่า นี่ได้มาแล้วนะคะ มาดูคอลเลกชันกัน อุ้ยมันไม่ขึ้นเนาะของเรา เพราะว่ามันครบแล้วนะคะ คอลเลกชันที่มันครบแล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้ นี่นะคะ 1 และ 2 โอเค เราเติมซื้อมาละ กรงขังพวกโกลาหลต่างๆ ตัวละครสวยๆงามๆของเราก็เริ่มแน่นแล้วนะคะ ไหนมาดูซิ กรอบรูปมีใครมาขาย มีน้องเฟอร์รี่ฮาร์ทนี่เองมาขายนะคะ แต่ก็สู้โครซี่โกของเราไม่ได้ อันนี้ก็คือตัวละครที่ลดราคาในโพนี่วิว ที่คูทาวมีตัวนี้นี่เอง องครักษ์ฮิปโปกิฟผู้แข็งแกร่งนะคะ ราคา 555 คงไม่ได้เติมละ แล้วก็มีพิงกี้พายเจ้าหญิงโกลาหลนะคะ 770 อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวรอมาขายเผื่อมาขายเป็นเซตนะคะ แต่ก็เติม Discord ไปแล้วตั้ง 700 นะ อีเวนต์นี้อาจจะไม่เติมแล้วก็ได้ ส่วน Diamond Tiara เหลือเวลาอีก 10 นาทีที่จะซื้อน้องนะคะ ราคา 400 ใครที่อยากซื้อก็รีบซื้อนะ แต่กว่าเราจะลงคลิปไปก็คงหมดเวลาแล้วนะคะ ส่วนชุด ของ ใครเอ่ย Trixie นะคะ เราก็มีครบแล้วนี่มาดูขั้นที่1กัน เป็นนี้นะคะ ขั้นที่1 ชุด Trixie ขั้นที่1 ขั้นที่2 เป็นชุดนี้ ขั้นที่2 สวยมาก ขั้น3เป็นชุดนี้ ขั้น4นี่ชุดนี้ เปลี่ยนเป็นชุดนี้เลยละกัน โอเค มันก็ไม่มีอะไรเนาะคลิปวันนี้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อัพแล้วนะคะ เพราะว่าเราเคยเล่นแล้ว แล้วก็ผ่านแล้ว แล้วก็มีผู้ช่วยเยอะมาก คาดว่าน่าจะผ่านไปโดยไว แบบไม่ต้องเล่นบ่อย แล้วก็ใครที่รู้ร้านค้าก็มาบอกเราได้นะ ว่ามันร้านอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกัน <coughs> วันสุดท้ายของอีเวนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยวันนี้ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย